ทีโก้มาจากอิตาลีเลยนะตัวนี้หลายคนถามว่าตัวสวนที่เป็นแบบนี้เรารดน้ำต้นไม้ยังไง ถ้าเราจะติดแบบระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติใช่ไหมปกติใช้เป็นระบบสปริงเกอร์มันก็จะฟุ้งกระจายเยอะเกินไปเพราะว่ามันมีพื้นที่แค่ตรงนี้ เราจะติดตัวนี้ตัวขาปักตัวเนี้ยแต่ว่าเราใช้ของทีโก้นะตัวเนี้ยทีโก้มีดีไง คือตัวเนี้ยเราสามารถปรับระยะของน้ำได้ว่าจะให้มันใกล้มันไกลยังไง เพราะแต่ละที่มันก็จะมีระยะตรงเนี้ยไม่เท่ากัน เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยทีโก้มาจากอิตาลีเลยนะตัวนี้ดีมากแถมราคาไม่ได้แพงเลย ตัวนี้ฉีดเป็นแบบละอองฝอยตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็สามารถปรับได้ แล้วก็เป็นขาปักปักลงไปในดินแบบนี้เลย แล้วเราก็ต่อเป็นท่อจ้ำขึ้นไปกับท่อหลักนี่ แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ยนี่เหมือนกันนี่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 ตัวนี้เป็นทีโก้เหมือนกันเห็นไหมเวลาน้ำออกมันก็จะออกเป็นแผ่นเล็ก ๆ ออกไปตรงเนี้ยเราก็สามารถปรับได้ว่าให้มันใกล้มันไกลแค่ไหนไง แล้วแต่เลย แล้วเราก็เอาท่อเนี่ยขาปักใช่ปะปักง่ายๆเลยปักเข้าไปในกระถางของเรา ปักเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จ้ำท่อเข้าไปกับท่อหลักของเราแค่นี้เองนี่คือตัวทีโก้เอาไปใช้กับพวกกระถางต้นไม้เล็ก ๆ ริมทางเดินเล็ก ๆ ตรงนี้ได้ แต่บางทีก็จะใช้เป็น drip line ก็ได้นะ บางคนไม่อยากให้มันเป็นแบบละอองน้ำเป็น drip line ลากไปเลยก็ได้ แล้วแต่คนถนัดแล้วแต่ชอบดีไซน์ไง ใครอยากรู้ใครอยากให้เราช่วยดีไซน์สามารถทักมาได้เลย